สวัสดีนิสิตที่รักทุกรูปทุกคนนะครับ พบกับพระอาจารย์ใน EP นี้ซึ่งจะพูดเรื่องของ ภาษาอังกฤษในภาษาไทยนะครับ ต่อเนื่องจาก EP ที่ผ่านมาเรื่องของ ภาษาจีนในภาษาไทยนะครับซึ่งที่จริงแล้วภาษาอังกฤษเนี่ยก็ถือว่าเป็นภาษาหนึ่งที่ มีอิทธิพลต่อภาษาไทยโดยเฉพาะใน ยุคภาษาไทยยุคหลังๆเนี่ยนะครับยุคสมัยใหม่เนี่ยซึ่ง แน่นอนว่าภาษาอังกฤษอาจจะมีอิทธิพลในภาษาไทย ด้วยเวลาที่ยังไม่มากนักนะครับถ้าเทียบกับภาษา สันสกฤตซึ่งมีมาตั้งแต่ บาลีสันสกฤตซึ่งมีมาตั้งแต่สมัยสุโขทัยใช่ไหมครับ หรือ ภาษาเขมร ก็มีมาตั้งแต่สมัย สุโขทัยอยุธยาแม้กระทั่งภาษาจีนในสมัยอยุธยาก็มีใช้นะครับ ส่วนภาษาอังกฤษเนี่ยเพิ่งมีมาช่วงหลังๆนะครับตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 3 4 เป็นต้นมาประมาณสัก100 กว่าปีที่ผ่านมานะครับร้อยเกือบ200 ปีที่ผ่านมานะครับถ้าเทียบกับ ภาษา ข้างต้นที่พูดมาเนี่ยก็ถือว่า เข้ามามีอิทธิพลค่อนข้างช้าอยู่นะครับแต่ ถ้าพูดถึงเรื่องจำนวนคำที่เข้ามาเนี่ยก็ถือว่ามีไม่น้อยนะครับแล้วก็มีค่อนข้างเยอะด้วยนะครับเพราะฉะนั้น จึงถือได้ว่าภาษาอังกฤษเนี่ย เป็นอีกหนึ่งภาษาที่จะไม่พูดถึงเลยก็ไม่ได้นะครับเพราะเป็นภาษาที่ มีบทบาทและก็มีความสำคัญต่อภาษาไทยค่อนข้างมากเพราะฉะนั้น ก่อนอื่นก็จะต้องพูดถึงความเกี่ยวข้องสัมพันธ์ความเป็นไปเป็นมาของภาษาอังกฤษว่ามีที่มาที่ไปอย่างไรนะครับแล้วก็ นำมาใช้ในลักษณะไหนอย่างไรบ้างแล้วก็อิทธิพลที่มีต่อภาษาไทยในบริบทไหนด้านไหนนะครับก็จะได้พูดได้ดูกันต่อไป พูดเรื่องความสัมพันธ์ทางด้านประวัติศาสตร์นะครับ ระหว่างอังกฤษกับไทยนะครับซึ่ง ก็เริ่มจริงๆแล้วอังกฤษกับไทยเนี่ยเริ่มติดต่อกันตั้งแต่สมัยอยุธยานะครับจากปัตตานีและอยุธยา ทางเรือนะครับก็คือเดินทางมาทางเรือแล้วก็ ที่ชัดเจนนะครับมีหลักฐานชัดเจนว่ามีความเกี่ยวข้องทางด้านการค้าการลงทุนเนี่ยก็ สมัยรัชกาลที่3นะครับมีการทำสนธิสัญญาเบอร์นีใช่ไหมครับเป็นสัญญาเรื่องของการค้าโดยตรงนะครับ หรือในสมัยรัชกาลที่4เนี่ยก็มีการ ทำสนธิสัญญาเบลริงนะครับเป็นสนธิสัญญาเกี่ยวกับ สิทธิสภาพนอกอาณาเขตอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของการเมืองสักหน่อยนะครับ เป็นสัญญาที่ค่อนข้างจะเสียเปรียบพอสมควรสำหรับประเทศไทย เพราะว่าก็ถือว่าอังกฤษเนี่ยเป็นประเทศเจ้าอาณานิคมนะครับมี อิทธิพลไปทั่วโลกเลยนะครับในยุคนั้นเนี่ยแม้กระทั่งปัจจุบันก็ตามนะครับ แล้วก็ ไทยเนี่ยนะครับได้มีการรับเอาคำศัพท์มาใช้ตั้งแต่สมัยรัชกาลที่3นะเท่าที่มีปรากฏ หลักฐานนะครับนี้หลักฐานพวกนี้ก็ดูได้จากไหนบ้างดูได้จาก เอกสารโบราณนะครับพวกพงศาวดารบ้างพวก บันทึกต่างๆซึ่งสมัยรัชกาลที่3มาเนี่ยก็ถือว่าไม่นานนะครับอาจจะมี ในหนังสือคอยสมุดคอยบันทึกใบลานเหล่านี้หรือแม้กระทั่ง ในยุครัชกาลที่4ที่5เริ่มมีการสร้างโรงพิมพ์โดยหมอ บัตเลหรือหมอแบทเล่นี่นะครับก็มีการพิมพ์หนังสือกัน อย่าง ชัดเจนนะครับแล้วก็มีปรากฏข้อมูลต่างๆเยอะแยะมากมายโดยเฉพาะเรื่องของพจนานุกรมฉบับหมอแบทเล่ใช่ไหมครับที่นักวิชาการสมัยใหม่เอามาศึกษามาค้นคว้ากันเยอะเลยนะครับเรื่องพวกนี้ หรือแม้กระทั่งในสมัยรัชกาลที่4นี่นะครับเจ้านายและข้าราชการไทยเนี่ย ได้ศึกษาภาษาอังกฤษกับชาวอังกฤษจนสื่อสารได้เลยนะครับนะพูดคุยได้แล้วก็มีการ ใช้ภาษาอังกฤษอย่างแพร่หลาย สังเกตได้จากพระราชนิพนธ์ไกลบ้านนะพระราชนิพนธ์ไกลบ้านของรัชกาลที่5เนี่ยนะครับทรงใช้ภาษา ค่อนข้างไทยคำอังกฤษคำนะครับมีการแทรกการปนของภาษาอังกฤษอยู่เป็นจำนวนมากนะครับเป็นพระราชนิพนธ์ของรัชกาลที่5ที่เสด็จประพาสประเทศแถวยุโรปแล้วก็ทรงแต่งขึ้นมานะครับเพื่อบันทึกการเดินทางนะครับ ต่อมาครับเมื่อมีการแปลเรื่องต่างๆจากภาษาอังกฤษเป็นภาษาไทย ก็ทำให้ บางครั้งก็มีการเมื่อการแปลเข้ามาบางคำไม่รู้จะใช้คำอะไรก็ใช้คำทับศัพท์หรือใช้คำภาษาอังกฤษไปเลย ก็จะมีลักษณะนี้ครับที่ภาษาอังกฤษเข้ามาปนในภาษาไทยค่อนข้างมากนะครับ ปัจจุบันภาษาอังกฤษปะปนมากขึ้นจากการศึกษา การติดต่อสื่อสารการเดินทางระหว่างประเทศแล้วก็ การขยายด้านการค้าวัฒนธรรมตะวันตกเครื่องแต่งกายนะครับ อันนี้คือความเกี่ยวข้อง สัมพันธ์ระหว่าง ไทยกับอังกฤษก็มีประวัติความเป็นมาค่อนข้างยาวนานพอสมควรอยู่นะครับ สาเหตุที่สำคัญนะครับสาเหตุสำคัญที่ภาษาอังกฤษเข้ามาในภาษาไทย ก็จะมีหลักๆก็จะมีด้านประวัติศาสตร์แล้วก็การค้าขายการลงทุนนะครับ การศึกษาวิชาการ วัฒนธรรม วิทยาการสมัยใหม่แล้วก็ค่านิยม นะครับหรือแฟชั่น ลักษณะภาษาอังกฤษนะครับมาดูว่าภาษาอังกฤษนั้น มีลักษณะแบบไหนนะเราถึงจะสามารถเปรียบเทียบกับภาษาไทยได้ให้แบ่งให้เห็นภาพชัดเจนแยกแยะได้นะครับ ภาษาอังกฤษนะครับเป็นภาษาที่มีวิภัตติปัจจัยดังที่กล่าวไปแล้วนะครับเป็นภาษาที่มีวิภัตติปัจจัย ซึ่งภาษาอังกฤษเนี่ยจัดอยู่ในตระกูลภาษา Family Language ซึ่งที่เรียกว่า Indo-European นะครับคืออินโดยุโรป อินโดยุโรปคือตระกูลภาษาตระกูลหนึ่งนะครับที่จัดโดยลักษณะ มีที่มารากศัพท์เดียวกันก็คือ ภาษาพวกนี้จะตระกูลนี้จะใช้อยู่แถว อินเดียนะครับ คือประเทศอินเดียแถบอินเดียนั่นแหละก็คือภาษาฮินดี ภาษาเบงกาลีนะครับภาษาปัญจาลีพวกนี้นะครับ เป็นตระกูลภาษาอินโดยุโรเปียนแล้วก็ข้ามไปที่ฝั่งยุโรปนะก็จะมีภาษาอังกฤษ ภาษากรีกภาษาโรมันพวกนี้นะครับอยู่ในตระกูลเดียวกันเรียกว่าภาษาอินโดยุโรเปียน โครงสร้างในภาษาอังกฤษนะครับ ก็จะมีระบบ มาดูระบบเสียงภาษาอังกฤษนะครับ จะมีเสียงพยัญชนะ26รูปนะครับแล้วก็ เป็นพยัญชนะต้นได้23เสียงหรือหน่วยเสียง แล้วก็เป็นพยัญชนะท้ายได้23เสียงเช่นกันนะครับ ที่เหลือก็เป็นสระนะครับที่ไม่สามารถเป็นพยัญชนะต้นหรือพยัญชนะตัวสะกดได้นะครับ แล้วก็เป็นพยัญชนะควบกล้ำได้ 2-3 เสียงเช่น คำว่าคลายใช่ไหมครับก็คือ cr นะครับเป็นคำควบกล้ำในภาษาไทย คำว่า spring หรือ spring นะครับคำว่า street นะครับ เสียงสระ5รูปก็คือ a e i o u นะครับเสียงสระเดี่ยว12หน่วยเสียง เสียงสระผสม9หน่วยเสียงนี่เป็นรายละเอียดในภาษาอีกทีนะครับ แล้วก็ภาษาอังกฤษมีการเน้นเสียงหรือ stress นะครับ ในประโยคทำให้ความหมายต่างกันออกไปซึ่งอันนี้ไม่มีในภาษาไทยนะครับ อาจจะบอกว่าอันนี้เป็นลักษณะของการใช้แทนวรรณยุกต์ก็ไม่ผิดแต่ว่า ภาษาอังกฤษเนี่ยเป็นภาษาที่ไม่มีระบบวรรณยุกต์ที่ชัดเจนนะครับคือไม่มีเสียงวรรณยุกต์เพื่อมาสร้างคำในภาษาให้มีความหมายต่างออกไปเช่นเหมือนภาษาไทยที่คำว่า กา กา ก้า กากา ขา ขา ข้า อะไรพวกนี้นะครับไม่มี ในระบบ ภาษาของภาษาอังกฤษแต่จะมีการเน้นเสียงเช่นคำเน้นคำหน้าเน้นคำหลังอะไรประมาณนี้นะครับ คล้ายๆกันแต่ไม่เหมือนกัน โครงสร้างในภาษาต่อนะครับระบบคำ ภาษาอังกฤษมีทั้งคำพยางค์เดียวและหลายพยางค์เหมือนกันนะครับแต่ไม่ใช่ลักษณะคำโดดนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นคำมากมากพยางค์นะครับ มี article นะครับก็คือ a an the นะครับในภาษาไทยไม่มีนะครับ นำหน้าคำนามส่วนคำกริยาจะใช้ to นะครับ มีการเน้น เสียงต่างกันทำให้ความหมายต่างกันเช่นคำว่า present นะครับเน้นที่ตัว p นะครับแปลว่าของขวัญ หรือเน้นที่ตัว e ก็คือ present นะครับแปลว่าแสดงนำเสนอใช่ไหมครับ present นะครับ คำว่า subject แปลว่าบุคคลหรือเรื่อง sub อันนี้ออกเสียงเบอร์ sub อันนี้แปลว่าอยู่ใต้อำนาจนะครับออกเสียงเบอร์นะครับ ต่อมาคำสรรพนาม เปลี่ยนรูปและทำหน้าที่ต่างกัน เช่นประธาน ก็ <coughs> คือ we กรรมก็คือ us นะครับแล้วก็เจ้าของก็คือ our นะครับ อันนี้ต่างกันเปลี่ยนรูปไปนะครับถ้า เช่นคำว่า we แปลว่าพวกเราเนี่ยนะครับถ้าเป็นประธานก็ใช้ we ใช่ไหมถ้าเป็นกรรมก็ใช้ us นะครับถ้าเป็นแสดงความเป็นเจ้าของนะครับก็ใช้ว่า our นะครับ มาดูต่อมาครับโครงสร้างเรื่องของโครงสร้างพยางค์นะครับ ก็มีคำพยางค์เดียวนะครับเช่นคำว่า boy คำว่า cat คำว่า man มี2พยางค์เช่นคำว่า pupils คำว่า bonus hotel นะครับ tennis degree มี3พยางค์คำว่า professor นะครับ popular microphone computer มีคำมากพยางค์คือมากกว่า3พยางค์อาจจะเป็น4เป็น5มากกว่านั้นนะครับคำว่า dictionary คำว่า humanity คำว่า university คำว่า education นะครับเป็นต้น ทีนี้มาดูการสร้างคำในภาษาอังกฤษนะครับ ก็จะแบ่งเป็นสองประเภทใหญ่ๆก็คือการสร้าง แบบการแต่งคำเดิมก็คือมีคำเดิมอยู่แล้วนะครับแล้วก็สร้างโดยการ เพิ่มเติมดัดแปลงตกแต่งคำเดิมนิดหน่อยเพื่อให้ มีความหมายมีคุณสมบัติที่ต่างออกไปอันนี้เรียกว่าการสร้างคำแบบการแต่งคำเดิมนะครับ และการสร้างคำแบบผสม นะครับการสร้างคำแบบผสม มาดูรายละเอียดว่าสองแบบนี้มีความเหมือนและมีความแตกต่างกันอย่างไรนะครับ การสร้างคำแบบตกแต่งคำเดิมนะครับการสร้างคำแบบตกแต่งคำเดิมนี้ก็คือการนำคำที่มีอยู่เดิมมาตกแต่ง อาจเปลี่ยนแปลงเสียงสระ หรือเปลี่ยนแปลงตัวสะกดหรือเปลี่ยนทั้งสองอย่างนะครับก็ได้ เช่นอันที่หนึ่งนะครับทำคำกริยาหรือคำคุณศัพท์ให้เป็นคำนาม จากคำกริยานะครับ แล้วก็คำคุณศัพท์ให้กลายเป็นคำนาม เช่นคำกริยาคำว่า sit นะครับ sit นี่นะครับ เปลี่ยนเป็นคำนามแปลว่า seat ซึ่งก็แปลว่า จากคำว่านั่งนะนั่งลงหรือนั่งหรือแปลว่า sit นะครับแต่ seat แปลว่าที่นั่งใช่ไหมครับเป็นคำนามก็ใกล้เคียงความหมายเดิมแต่ว่าเปลี่ยนประเภทจากคำกริยาเป็นคำนามแค่นั้นเองนะครับคำว่า speak นะครับ speak แปลเป็นคำกริยาแปลว่าพูดใช่ไหมครับแปลว่าพูด เมื่อมาเป็นคำนามก็เปลี่ยนคำนิดหน่อยนะครับเป็น speech นะ speech นะครับ speech ก็ได้ speech แปลว่าผู้พูดหรือการกล่าวสุนทรพจน์ก็ได้นะครับ หรือคำคุณศัพท์ คำคุณศัพท์คำว่า deaf คำว่าเป็นคำว่า deaf คำว่า hot เป็นคำว่า heat นะครับแปลว่าความร้อนเนี่ยนะครับ ต่อมาคำทำคำนามหรือคำคุณศัพท์ ให้เป็นคำกริยานะเมื่อกี้เมื่อคู่นะครับจากกริยาจากคุณศัพท์เป็นคำนามทีนี้จากคำนาม เป็นคำคุณศัพท์หรือเป็นคำกริยานะครับ เช่นคำนามคำว่า blood นะครับ blood นะครับ blood blood เนี่ยกลายเป็นคำกริยาก็คือ bleed นะครับ blood แปลว่าเลือดนะครับ หรือคำว่า food นะครับ food เนี่ยคำเดิมก็แปลว่า อาหารนะครับเปลี่ยนเป็นคำกริยา feed feed คือทำให้แข็งใช่ไหมครับ food แปลว่าอาหารแต่ว่า feed นี่ทำให้แข็งก็คือการแช่ช่องฟิตนั่นเองนะครับคำคุณศัพท์คำว่า full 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 นะครับเปลี่ยนเป็นคำนามแปลว่า fill อะไรประมาณนี้นะครับ ต่อมาครับ แสดงพจน์ของคำนาม นะหรือจำนวนนับหรือ number นะครับ number คือแสดงพจน์ก็คือแสดงจำนวนนั่นเองนะครับ เช่นเอกพจน์ก็คือจำนวนเดียวนะคำว่า man ใช่ไหมครับ เมื่อทำให้เป็นพหูพจน์ก็เปลี่ยนคำว่า man เป็นคำว่า men นะครับเปลี่ยน a เป็น e แค่นั้นเองนะครับคำว่า child นะครับ child แปลว่าเด็ก ใช่ไหมครับเด็กคนเดียวนะเด็กคนเดียวเป็นเอกพจน์ ทำให้เป็นเด็กหลายคนก็คือคำว่า children นะครับ children เหล่านี้เป็นต้นนะหรือ mouse ก็คือหนูนะ เปลี่ยนเป็นหนูหลายตัวก็คือ mix นะครับ mix นะครับไม่ใช่ mix mix นะครับเหล่านี้เป็นต้น แสดงการของคำกริยาอันนี้ แสดงลักษณะของการก็คือเวลาแล้วนะครับก็คือการเปลี่ยนแปลงรูปคำเนี่ยเพื่อแสดงเรื่องของเวลา หรือจะเรียกว่า กริยาสามช่องก็ได้นะที่เราเคยท่องกันหรือว่าเป็นส่วนหนึ่งของ tense ใช่ไหมครับ กริยาสามช่องก็คือคำกริยาก็จะเปลี่ยนไปตาม tense หรือตาม การที่ว่าเนี่ยนะครับ เช่นคำว่า speak ก็คือปัจจุบันกาลใช่ไหมครับ speak นะครับ เป็นอดีตก็เปลี่ยนรูปไปเป็น spoke ใช่ไหมครับ spoke ก็เปลี่ยนคำ ตัวสะกดอะไรนิดหน่อยแล้วก็ จากอดีตกาลเป็นอนาคตก็เป็น spoken ใช่ไหมครับ speak spoke spoken ที่เราเคยท่องกันเนี่ยนะครับสมัยประถมมัธยมคือคำกริยาสามช่องเนี่ย เพื่ออะไรครับเพื่อบอกการนั่นเองนะครับบอกว่าเป็นปัจจุบันเป็นอดีตหรือเป็นอนาคตอันนี้คล้ายๆกับภาษาไทยนะภาษาไทยไม่ว่าจะไม่มีการชัดเจนเหมือนภาษาอังกฤษ ก็จะเหมือนภาษาเขมร ใช่ไหมครับที่มีหรือภาษาจีนที่พูดไปแล้วนะก็มีลักษณะแบบนี้คล้ายๆกันนะครับ การเติมนะเติมก็คือ prefix หรือ suffix นะครับก็คือเติมวิภัตติปัจจัยนั่นแหละ prefix แปลว่าการเติมข้างหน้านะครับเติมข้างหน้าก็คือคำอุปสรรคนั่นแหละ suffix ก็คือการเติมข้างหลังก็คือปัจจัยนะ เช่นคำเดิมคำว่า like ใช่ไหมครับก็เติม dis เข้าไปก็เป็น dislike แปลว่าจากคำว่าถูกใจก็เป็นไม่ถูกใจใช่ไหมครับ หรืออันนี้คือเติมหน้านะเติมหลังนะครับเช่นคำว่า go คำเดิมก็คือ go แปลว่าไปนะครับเติมปัจจัยเข้าไปก็คือ ing ก็เป็น going แปลว่ากำลังไปใช่ไหมครับกำลังไปก็เป็นปัจจุบันนะครับ ต่อมาครับการสร้างคำแบบคำผสมนะครับเมื่อกี้เป็นการสร้างคำแบบเติมใช่ไหมการเปลี่ยนรูปคำหรือเติมคำ อันนี้เป็นคำแบบผสมนะครับหรือ compound ก็คือการนำคำสองคำขึ้นไปมาเรียงกันให้เข้าเป็นคำเดียวกัน ทำหน้าที่ได้เหมือนคำนามนะฮะคำกริยาคำคุณศัพท์และคำกริยาวิเศษ ยกตัวอย่างนะครับยกตัวอย่าง drinking water นะครับ drinking water แปลว่าน้ำดื่มใช่ไหมครับ ก็คือเอาคำว่าดื่มนะมาเติม ing คำว่า drink นี่นะครับ เติม ing เป็นคำขยายคำว่า water วางไว้หน้าแล้วก็ตามด้วยคำนามก็คือ drinking water แปลว่าน้ำดื่มเห็นไหมฮะนี่คือการสร้างคำแบบผสมนะเหมือนไทยเลยนะครับ คำว่า mad man นะครับ mad ก็คือคนบ้าบ้าหรือวิกลจริตนะครับ man ก็คือผู้ชายหรือคน mad man ก็คือคนวิกลจริต earring ต่างหูอะไรประมาณนี้นะครับ ในคำผสมนะเมื่อกี้เป็นคำนามนะคำกริยานะครับคำว่า back backbite นะครับแปลว่าลอบกัดใช่ไหมครับ คำคุณศัพท์เช่นคำว่า long long leg นะครับแปลว่าที่มีขายาว leg ก็คือขานะครับ long leg ที่มีขายาว คำกริยาวิเศษ left hand left handedly นะครับถนัดมือซ้าย overfull ว่าเต็มจนล้นนะครับเป็นคำวิเศษนะครับก็คือ คำขยายคำกริยาเรียกว่าคำกริยาวิเศษ ประโยคและการเรียงประโยคในภาษาอังกฤษนะครับอันนี้พูดไปเกือบทุกภาษา ซึ่ง ในภาษาอังกฤษใช้วิธีการเรียงประโยคแบบอะไรครับ ที่เห็น SVO ใช่ไหมครับ SVO S คืออะไรครับ subject นะพูดไปแล้วนะครับ V คือ verb O คือ object นะครับ นี่คือ SVO ก็คือ subject verb แล้วก็ object ซึ่ง ข้อแตกต่างจากภาษาไทยก็คือคำขยาย จะอยู่หน้าคำที่ถูกขยายเหมือนกันกับในภาษาจีนแล้วก็ภาษาเขมรนะครับ แต่ว่าลักษณะการเรียงคำก็เป็น ประธานกริยาและกรรมเหมือนกันนะครับก็คือ subject verb แล้วก็ object นะครับคล้ายๆกันเลย ทีนี้มาดูวิธีการยืมคำภาษาอังกฤษมาใช้ในภาษาไทยนะครับ เรายืมแบบไหนหนึ่งยืมแบบลากเข้าความนะครับ ลากเข้าความ ซึ่งการยืมแบบนี้เป็นการลากเข้าความในรูปแบบการยืมโดย พยายามออกเสียงคำนั้นให้ฟังดูเป็นคำไทย ที่คุ้นหู การลากเข้ามามีการลากเข้ามีมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่3นะครับ ซึ่งถือว่าเป็นยุคสมัยที่อังกฤษเข้ามามีบทบาทในภาษาไทยใหม่ๆนะครับโดยในสมัยนั้นเนี่ย คนไทยยังไม่คุ้นเคยกับสำเนียงของคำทับศัพท์ในภาษาอังกฤษ จึงมักนิยมที่จะแปลงคำที่ได้ยินเหล่านั้นให้คล้ายคลึงหรือพ้องกับเสียงไทยนะครับต่อมาเมื่อคนไทยเรียนภาษาไทยมากขึ้น การลากเข้าความจึงหมดไปนะครับ ดูตัวอย่างนะครับอันนี้ ที่จริงเราจะไม่คุ้นเลยนะครับเพราะว่าแทบจะไม่เห็นในภาษาไทยเลยเพราะมีการนำรูปแบบนี้มาใช้ในระยะเวลาสั้นๆนะครับแล้วก็หมดไปในเวลาอันรวดเร็ว ก็จะมีปรากฏบ้างในหลักฐาน ในบางส่วนในเอกสารเก่าๆในสมัยนั้นนะครับยกตัวอย่างนะครับเช่นคำว่า breacher นี่นะครับ ออกเสียงเป็นภาษาไทยว่า either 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 อย่างนี้นะครับ คำว่า commercial นะ commercial มาออกเสียงคล้ายๆกับเสียง commercial ว่ากรรมาจน <laughs> อ่านเป็นกรรมาจน กรรมาจนแปลว่าพาณิชย์ใช่ไหมครับ commercial แปลว่าพาณิชย์ government นะ government มาอ่านเป็นภาษาไทยว่า กัดฟันมันอะไรประมาณนี้นะครับกัดฟันมันให้มันคล้องกับภาษาไทยนะแต่มันอาจจะไม่ตรงกันเท่าไหร่นะครับก็คือใช้เสียง แทนคือไม่ได้อ่านแบบทับศัพท์เหมือนที่เราอ่านเป็นส่วนใหญ่นะครับ คือในสมัยนั้นจะนิยมอ่านแบบนี้แต่ว่า แปลว่านี่แหละแปลว่า กัดฟันมันก็คือ government นี่แหละนะครับแปลว่ารัฐบาลนี่แหละนะครับ จะไม่เจอนะแทบจะไม่เจอเลยนะครับในคำแบบนี้ใน ภาษาไทยจะมีคำบางคำที่เจอเช่นถ้าเราเรียน สมัยมัธยมแล้วกันนะครับพูดถึงประวัติการตั้งธนาคารในรัชกาลที่ 5 ที่ 6 ใช่ไหมครับ ตั้งชื่อธนาคารแห่งแรกของประเทศไทยชื่อว่าแบงก์สยามกัมมาจลใช่ไหม แบงก์สยามแบงก์ก็คือธนาคารสยามก็คือประเทศไทยสมัยนั้นชื่อประเทศไทยชื่อว่าสยามนะครับ กัมมาจลก็คือนี่แหละมาจากคำว่า commercial นี่แหละแปลว่าพาณิชย์ แบงก์สยามก็คือธนาคารไทยพาณิชย์นั่นแหละนะครับธนาคารไทยพาณิชย์ แบงก์ก็คือธนาคารไทยก็คือสยาม พาณิชย์ก็คือ commercial เนี่ยก็จะมีเห็นแบบนี้นะครับแต่ไม่เยอะนะครับแทบจะไม่มีเลย การทับศัพท์นี่การทับศัพท์นี่จะใช้มากนะครับในทุกภาษาแม้กระทั่งในภาษาอังกฤษก็จะมีการทับศัพท์นะครับ โดยการออกเสียงเหมือนหรือใกล้เคียงกับคำเดิมการทับศัพท์ เริ่มพบในรัชกาลที่5นะครับปรากฏในวงการต่างๆเช่น คำว่า theater แปลว่าห้องประชุมนี่นะครับคำว่านิหรือคำว่า minute หรือเราอ่านว่า minute นี่นะครับแปลว่านาทีนี่นะ การออกเสียงทับศัพท์ มีการออกเสียงและเขียนแตกต่างออกไปในภาษาไทยนะครับไม่เหมือนกัน การเปลี่ยนแปลงเสียงสระสระเสียงสั้นเป็นสระเสียงยาวเช่นคำว่า bath นะครับสระเสียงยาวเป็นสระเสียงสั้นเช่นคำว่าซุป อื่นๆเช่น English คำว่า เซนนะครับ การเปลี่ยนแปลงเสียงพยัญชนะเปลี่ยนเสียงพยัญชนะต้นเช่นคำว่าเกมนะครับ คำว่าคุก เปลี่ยนเสียงพยัญชนะท้ายเช่นคำว่าบริดนะครับเปลี่ยนเสียงพยัญชนะนำตามแบบไทยเช่นคำว่ากลัด กลัดหรือว่า สลัดนะครับ ใช้เครื่องหมายทัณฑฆาตกำกับเพื่อไม่ให้ออกเสียงเช่นคำว่า ชอล์กใช่ไหมครับทัณฑฆาตตัวรอเรือหรือตัว L ตัดเสียงตัว L ออกใช่ไหมครับเพราะว่าในภาษาอังกฤษก็ไม่ออกเสียงนี้ คำว่าฟิล์มใช่ไหมครับวันนี้เป็นต้น ใช้วรรณยุกต์กับเสียงโกโก้ใช้แม้แต่ครูเพื่อกำหนดเสียงสั้นเช่นช็อกโกแลต การตับคำ เช่นคำว่า จากติวเตอร์เป็นติวจากว่า number เป็นเบอร์จากคำว่า entrance เป็น n แล้วก็มาต่อมาเป็นการแปลศัพท์ คือการใช้คำไทยแปลภาษาอังกฤษอาจไม่ใช่การแปลโดยตรงแต่อาจใช้คำแทนที่ คำภาษาอังกฤษและบางคำต้องอาศัยบาลีสันสกฤตเข้าช่วยเช่นคำว่า ice นะครับ แปลว่าน้ำแข็ง นี้เป็นต้นนะครับ ใช้คำบาลีแปลอังกฤษเช่นคำว่า journal เห็นไหมฮะ journal ก็ เอาคำบาลีมาแปลกันแปลว่าวารสารใช่ไหมครับ evolution ก็คือวิวัฒนาการ สร้างคำขึ้นมาใหม่เช่นคำว่า bus นะครับเราก็ไม่ใช้คำว่ารถบัสในการทับศัพท์ กำหนดคำขึ้นมาใหม่ก็คือคำว่ารถเมล์นะครับ หรือคำว่าเซฟ ก็ กำหนดคำมาใช้แปลว่าตู้เซฟหรือตู้นิรภัยนะครับ การบัญญัติศัพท์นะเมื่อมีการนำคำต่างๆเข้ามาใช้ในภาษาไทย จึงมีการคิดวิธีการนำคำศัพท์เหล่านั้นมา ใช้แสดงให้เห็นความเป็นภาษาไทยมากที่สุดโดยนำความหมายของภาษาอังกฤษมาใช้นะครับ เช่นการทับศัพท์ จะต้องคิดคำไทยด้วยมาประกอบเป็นคำศัพท์ดังเช่นคนไทยสมัยก่อนด้วยวิธีอื่นเช่นพัดลมไฟฟ้าเหล่านี้เป็นต้นนะครับ ตัวอย่างคำทับศัพท์ ตัวอย่างการบัญญัติศัพท์ขออภัยนะครับการบัญญัติศัพท์เช่นคำว่า สมบูรณาญาสิทธิราชนะครับ ก็มาจากคำเดิมว่า absolute monarchy นะครับก็คือการ ปกครองแบบราชาธิปไตยนั่นเองหรือพระดอนภาพ มาจากคำว่า fraternity นะครับหรืออัตลักษณ์มาจากคำว่า character เหล่านี้เป็นต้นนะครับ การเปลี่ยนแปลงความหมายกว้างออกนะคำศัพท์เช่นคำว่า บังกะโลนะความหมายเดิมก็คือเรือนหรือกระท่อมทำด้วยไม้นะในภาษาอังกฤษนะครับ เราเอามาใช้เป็นแทนคำหมายว่าบ้านพักตากอากาศใช่ไหมครับ ความหมายแคบเข้าเช่นคำว่าบอยความหมายเดิมแปลว่าเด็กชายหรือพนักงานรับใช้แต่เราเอามาใช้แปลว่า พนักงานรับใช้อย่างเดียวก็คือบอยหรือบ่อยใช่ไหมครับ เหล่านี้เป็นต้นความหมายย้ายที่คำว่าฟิตนะความหมายเดิมนะครับคำว่าฟิตในภาษาอังกฤษเนี่ยแปลว่าเหมาะพร้อมใช่ไหมฮะสุขภาพอนามัยดี แต่ปรากฏว่าคนไทยเอามาใช้คำว่าฟิตแปลว่าคับใช่ไหมครับเช่นกางเกงฟิต เสื้อฟิตอะไรพวกนี้เป็นต้น อิทธิพลภาษา อังกฤษที่มีต่อภาษาไทยนะก็มีอยู่หลายอย่างเช่น ทำให้พยัญชนะต้นควบกล้ำสองเสียง ของไทยเพิ่มจำนวนหน่วยเสียงอีก5เสียง เช่นคือคำ BR นะก็เป็นคำเป็นเสียงบลใช่ไหมบอใบไม้รอเรือใช่ไหมครับแล้วก็ BL ก็คือ บอใบไม้ลอลิง DR ก็คือดอเด็ก รอเรือนะครับ FL ก็คือ for fun ลอลิงนี่คือคำควบกล้ำที่เดิมไม่มีในภาษาไทยนะครับ พอเรารับคำภาษาอังกฤษเข้ามาแล้วก็เกิดคำ ควบกล้ำแบบอังกฤษขึ้นมา หน่วยเสียงพยัญชนะท้ายควบสองเสียง เริ่มมีอิทธิพลต่อหน่วยเสียงพยัญชนะท้ายไทยอีก9เสียง ทำให้ภาษาไทยสะกดไม่ตรงมาตราเช่นคำว่าเทนนิส ใช่ไหมครับ ซึ่ง ฟุตบอลอย่างนี้นะครับเทนนิสถ้าสะกดด้วยถ้าเป็นมาตราตัวสะกดแม่กดก็คือต้องสะกดด้วยดอเด็กใช่ไหมครับแต่ว่าก็มาสะกดด้วยสอเสือตามเสียงในภาษาอังกฤษก็ทำให้สะกดไม่ตรงตามมาตราก็คือแม่กดใช่ไหมครับแล้วก็ฟุตบอลนะครับ ฟุตก็ต้องสะกดด้วยดอเด็กถ้าตามมาตราตัวสะกดแม่กดนะครับแต่ก็สะกดด้วยต่อเต่าแทน หรือคำว่าบอลนะครับซึ่งเป็นมาตราสะกดแม่กลต้องสะกดด้วยนอหนูแต่ก็เปลี่ยนเป็นสะกดด้วยลอลิงนะตามแบบ ในภาษาอังกฤษนะครับแล้วก็ทำให้โครงสร้างภาษาเปลี่ยนไปเช่น สองนักมวยไทยนะครับปกติคำขยายหรือ คำ แสดงจำนวนเนี่ยจะวางหลังคำกริยา จะวางหลังคำนามขออภัยครับจะวางหลังคำนามเช่นคำว่านักมวยไทยสองคน ก็เปลี่ยนไป ในบางสำนวนบางเอกสารเช่นสื่อหรือข่าวต่างๆก็ใช้คำว่าสองนักมวยไทย สองนักมวยไทยก็เป็นสำนวนแบบอังกฤษใช่ไหมครับ สองนักมวยไทยเช่นอังกฤษก็จะบอกว่า two boxer two boxer ก็คือนักมวยไทยสองคนอย่างนี้นะครับแล้วก็ ใช้ภาษาในแบบลักษณะนั้นเกิดการใช้ภาษาในลักษณะนั้นนะครับ เป็นต้นนะอันนี้ก็คือ ลักษณะภาษาอังกฤษที่มีอิทธิพลต่อภาษาไทยนะครับ ครับสำหรับ เนื้อหาใน EP นี้ที่เกี่ยวกับภาษาอังกฤษในภาษาไทยอาจจะเยอะสักหน่อยอย่างที่บอกว่า ภาษานี้ค่อนข้างมีอิทธิพลมากในภาษาไทยโดยเฉพาะยุคหลังๆนะครับที่ไทยได้รับเอาอิทธิพลหลายๆด้านจากอังกฤษเข้ามาไม่ว่าจะเป็นการศึกษาความสัมพันธ์ทางเครือญาติแฟชั่น การบันเทิงอะไรก็แล้วแต่นะครับทำให้เกิดการยืมการนำคำในภาษาอังกฤษมาใช้ในภาษาไทยค่อนข้างมากในปัจจุบันนะครับจึงเป็นภาษาอีกหนึ่งภาษา ที่มีอิทธิพลต่อภาษาไทยมากเลยนะครับเพราะฉะนั้น ส่วนของเนื้อหาของภาษาอังกฤษในภาษาไทยก็คงจะมีประมาณนี้นะครับ สำหรับ EP นี้ก็คงจะขออนุญาต จบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับพบกันใน EP ต่อไปนะครับ สวัสดีครับ